กราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับผมน้องทอมแห่งช่อง 3T พี่น้องครับผมวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมาดู ดอก Alocasia หูช้างด่างเหลืองนะครับผม จากเมื่อก่อนผมเคยทำคลิปผสมดอกของหูช้างด่างเหลืองแม่นี้นะครับผมเนี่ย แม่นี้นะครับแม่เบอร์3นะครับเนาะผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับเนาะ ถามว่าติดไหมนี่ครับ สภาพ นี่ครับ เอาดอกมันเองผสมมันเองนะครับผม สภาพนี้เลยครับ ตายครับ เอาดอกมันเองผสมมันเองครับเนื่องจาก พอดีตอนหลังผมไปถาม คุณครูผมนะครับที่เขาผสมบอนสีครับว่าดอกมันเหมือนกันนะครับ เขาบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันสุกก่อนแล้วไอ้ตัวผู้มันสุกช้าดังนั้นเราดีดตัวผู้ในดอกเดียวกันเองมาใส่ตัวเมียนะครับ ตัวเมียมันคง ก็คงปากมันคงปิดไปแล้วนะครับผมมันคงจะไม่รับการผสมพันธุ์ไปแล้วนะครับผมมันไม่รับการผสมแล้วครับ กว่าเกสรตัวผู้จะสุกนะครับผมแต่ มันมีฝักหนึ่ง ดอกหนึ่งที่ผม เด็ดเกสรตัวผู้มันไปครับ แมว ผมไม่ได้ผสมมันนะครับ เหมือนมันจะติดเลยเนี่ย ติดไหมครับเพื่อนๆว่ามันติดไหม มันแข็งนะอ๋อถ้ามันไม่ติดมันจะรีบนะครับมันจะเสียเงี้ย นะผมก็จะ โอ๊ยดึงไม่ออก <laughs> ว่าจะดึงออกครับเนี่ยสังเกต ก้านเขานะครับผมลายนะ ก้านลายนะครับ ก้านลายนะครับก้านลายนะครับผมก้านลาย นี่ก้านลายนะครับ เม็ดน่าจะออกมาลายด้วยไหมเนี่ยนี่ก็ก้านลายนะครับผมเนี่ยสังเกตก้าน ปึ๊บก้านเขาลายนะครับผม ก้านช่อดอกลายนะครับดังนั้นวันนี้ผม มีตัวของ ดอก นี้แหละดอกนี้แหละผมตัดเก็บไว้ ไม่รู้แหละมัน ต้นเดียวกันแม่เดียวกันแต่มันคนละดอกผมลองมาเขี่ยเล่นดูแล้วกันครับมันจะติดไม่ติดแช่ตู้เย็นไม่นานแล้วนะครับก็พอดี ผมก็ไม่รู้ครับว่าไอ้ดอกขนาดนี้มันใช้ได้ไหมครับตัวเมีย แต่ผมจะเอาแล้วแหละผมไม่สนนะครับดังนั้นวันนี้เพื่อนๆเอามาเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับว่าผมจะเขี่ยดอกติดไหมเพราะไอ้ที่ไม่ได้เขี่ย มันดันติดนะครับผม อันที่เขี่ยไปก่อนอันนี้เสียนะครับเรามาลองอันนี้นะครับ เอาเกสรตัวผู้ของดอกอื่นมาใส่ดอกนี้นะครับผม นี่นะครับก็เป็นดอกที่ผมเก็บแช่ตู้เย็นไว้นะครับ หลายวันแล้วนะครับผมก็จำไม่ได้ครับว่ากี่วันนะครับลืมเลยนะครับผม ก็ ผมก็จะ ผมเอาออกมานานนะครับตอนแรกมันเปียกเหมือนเป็นน้ำเลยครับไม่รู้มันจะใช้ประโยชน์ได้ไหมเนี่ยครับเนี่ย ข้างในดันมีความชื้นอยู่นะครับเนี่ยฝุ่นของมันเนี่ยเปียกน้ำไปเลยนะครับ ผมก็จะถูฝุ่นมันนะครับผม ไม่รู้จะใช้งานได้หรือเปล่าเนี่ยเก็บซะเปียกเลยครับผมกลัวจะใช้ไม่ได้เหลือเกินเนี่ย ไม่รู้นะครับเนี่ย นี่นะครับผมถูฝุ่นมาแล้วนะครับผมถูฝุ่นจากนี่มานะครับก็จะไปป้าย ได้ไม่ได้ไงไม่รู้นะครับ ลองอย่างเดียวครับผม แทบไม่เหลือฝุ่นแล้วนะครับมันตกตั้งแต่วันแรกๆเลยนะครับผม ไม่เคยผสมด้วยนะครับผม ได้ไม่ได้ก็ไม่รู้ครับ ทำไปก่อนนะครับผม ถูๆไปเผื่อมันจะติดบ้างนะครับผม สายมั่วนะครับผมสายมั่ว มั่วตลอดครับผม ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับไม่ได้เสียหายนะครับเนื่องจาก ของฟรีนะครับผม ถูๆไปนะครับผมถูๆไป ไม่อยากจะคิดเลยครับขนาดไม้เพาะไข่ยังนานโตนะครับ ถ้าไม้เพาะเม็ดมันจะนานขนาดไหนครับผม ถ้าออกมาเป็นสีชมพูนี่ว่าไปอย่างนะครับผมคุ้มเลย ในถุงนะครับ เป็นนงเป็นน้ำเป็นคราบเป็นอะไรผมเอาหมดเลยนะครับผม ไม่รู้แหละ เก็บไว้นานจัดครับ เป็นไอน้ำออกซะเลย ถ้า 2-3 วันนี้น่าจะตอนนั้นยังดีครับยังเป็นผงอยู่เลยครับ ไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่าผมเก็บไว้นานเหมือนกันนะครับ ถูไปทั่วนะครับผม ติดไม่ติดเรื่องของเขาครับ ไอการทำนี่เรื่องของเรานะครับผม ฟึบฟึบ คงไม่มีฝนตกใส่นะ ฟึบ พอแล้วครับผม อันนี้ผมก็ เคลียร์มั่วๆไปแล้วนะครับผม <laughs> ฝุ่นมันแทบไม่เหลือเลยนะครับผม คงไม่มีตรงไหนออกดอกแล้วมั้งครับเนี่ย ไม่ได้เก็บดอกนี้ไว้นะครับผมเดี๋ยวรอถ้าลองมันจะเป็นฝุ่นอาจจะเก็บไว้ก็ได้ครับผม นี่นะครับระเบิดมันนะครับผมระเบิดมันนะครับผม แปลกแต่จริง ไม่ผสม เหมือนจะติดเฉย นะครับผมเหมือนจะติดเฉย อารมณ์เดียวกับไอ้นี่แน่เลยอะเพาะเม็ดไอ้ตัว อะไรนะ โชคเก้าชั้นนะครับคงจะนานอย่างนั้นนะครับกว่าจะโตได้ครับแต่มันก็สุดท้ายมันก็คงจะโตได้แหละอยากรู้ครับไม้เพาะเมล็ดอโลคาเซียหูช้างด่างเหลือง มันจะงอกได้จริงหรือเปล่าแล้วนี่มันจะติดเม็ดจริงเปล่าเนี่ยมันแข็งนะมันแข็งนะเนี่ย ถ้าท่านใดมีความรู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกผมด้วยครับผมคิดว่ามันไม่ได้ติดหมดหรอกครับมันจะติดไม่กี่เม็ดหรอก ไอเนี่ยผมคิดว่าติดแทบจะติดเม็ดเดียวด้วยครับไอที่เหลือแต่ไม่แน่นะ แต่เนี่ยแข็งไอเม็ดโตสุดเนี่ยแข็งครับปุ๊บไอที่เหลือมันก็ยังยุ่นๆนะครับเพราะไม่ได้ผสมครับผมตัดขั้วมันตรงนี้ไอ้นี่มันอยู่บนสุดมันก็อาจจะเจอจังหวะ เกสรหล่นนะครับ เจอจังหวะเกสรหล่นพอดีแล้วก็อาจจะสุกแก่ช้ากว่าเขาก็เลย คงจะ ผสมติดกันพอดีนะครับผมก็งงๆกับเขาเหมือนกันนะครับ จังหวะลูกฟุกนะครับผมอาจจะเป็นจังหวะลูกฟุกก็ได้นะครับนี่ ไม่ได้โม้นะครับเนี่ยต้นหูช้างจริงเนี่ยต้นหูช้างเนี่ยต้นหูช้าง นี่ครับ นี่หูช้างจริงอ้าว หูช้างด่างเหลืองนะครับเนี่ยหูช้างด่างเหลืองนะครับ ตอนแรกจะผสมข้ามกับต้นนู้น ต้นนู้นก็สภาพมันไม่ดีไปแล้วครับก็เด็ดทิ้งไปแล้วนะครับผมเด็ดทิ้งไปเลยนะครับผม ช่วงนี้วันๆมุดนั่งคุยอยู่กับหูช้างอย่างเดียวนะครับ เพราะว่า ข่าวคราวว่าเดือนหน้าราคาขยับแน่ครับสำหรับอโลคาเซียหูช้างด่างเหลืองนะครับก็จริงเท็จยังไงก็รอติดตามชมนะครับเดือนมีนาคม ราคาขยับขึ้นกว่าเดิมนิดนึงแน่นะครับผมแต่ว่าถ้าพีค ต้องรออีก 3-4 เดือนนะครับผมพีคแน่นะครับผมสุดๆแน่ครับอีก3เดือนนะครับอีก 3-4 เดือนน่าจะพีคนะครับสำหรับวันนี้ผมน้องทอมแห่งช่อง 3T พี่น้องก็ขอกราบลาไปก่อนนะครับ มีคนตีปั้นจันข้างหลังไล่เราแล้วนะครับผมบอก รีบๆถ่ายให้จบซะฉันทำงานอยู่ไม่เกี่ยวผมโม้เองนะครับผม ถ้าท่านใดมีความรู้รบกวนคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าการผสมอโลคาเซียนะครับผม ต้องผสมยังไงท่าไหนเวลาไหนนะครับถึงจะเหมาะสมนะครับแล้วก็ การเก็บเกสรนะครับผมตัวผู้นะครับควรเก็บในตู้เย็นได้ไม่เกินกี่วันนะครับผม แล้วก็ เก็บยังไงไม่ให้มันชื้นนะครับ ผมก็ใส่ถุงรัดยางเลยนะครับแต่ว่าก็ไม่มีความชื้นตอนแรกอยู่ไปนานๆมันมีความชื้นแทรกเข้าไปได้ไงก็ไม่รู้นะครับผม แล้วอีกอย่างนะครับก็อย่าลืมนะครับ ช่วยติดตามผมหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กดติดตามกดไลค์กด หัวใจหรือจะกดอะไรก็ได้ครับ มีอะไรก็กดไปเลยนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับผมยินดีตอบทุกท่านนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ